เอ่อไปกลาง
มึงไปเลยเออ
ไหวปะเพื่อน
ไปวะ
ลูกัสมัน ตัวนี้มัน combo มัน perfect อยู่แล้ว
กาเดียเตอร์จะกลางเหรอครับ
เออดีดีดีเฮีย
เฮียเต้มึงลงไปล่างแล้วนะทางนั้นนะ
โอ้ตาย เฮ้ยกูกัสมึงอยากโซโล่ดีแล้วเวลหกไว
เฮียแล้ว
ตายหาโดนกดหัวทิ่ม
เฮ้ยเลนล่างไม่โดนหรอก
โดน <laughs> โดนแต่เพื่อนมันช่วยได้
มา อ่ากูเองก็ได้
เฮ้ยไม่เป็นไรได้อยู่ มึงจะปล่อยกูอยู่คนเดียวไง
กูจะแม็กไง
เอาแล้วใครจะดันน่ะ
ต้องไม่ต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนก็ดีแล้ว แย่งกันนี้อ่ะ
กูมัน skill กูไงคีปมันมาดึงหายหมดเลย
เราพูดเห็นใจแม็กไปงั้นแหละที่จริงไม่มีอะไรมึงอยู่คนเดียวไปอารมณ์เดิม
แล้วมึงเอาถุงมันอยู่ในร่างมึงได้คีปแน่นอนเลยฮะ
กูซื้อตอนแรกกูจะไปบนไง กูขายไม่ทัน
ไม่เป็นไรอยู่ล่าง
ตัดเต้กดเดี๋ยวมึงได้โดดแน่ไอ้เหี้ย กู
ไอ้ตัวตัวนี้มันตัวนี้มันกดเอสง่ายเว้ยจังหวะมันนาน
วันนี้นะฮะเบลฟากอร์เราก็จะมาดันเหมือนเดิม
ตัวกู skill สองมัน heal ด้วยไงฮิวหมู่
ไอ้เหี้ยเราไม่มี carry นี่หว่า
นี่
แล้วโซสติกนี่เรียกอะไร
ตัวติดไง
ต้องดูว่ามันจะสู้ฟินได้
สู้ได้ดิโอ้โหแค่มีส่งสตันกูชุดเดียวหายแล้วเนี่ย
พลังคืนเต่า เอาละฝากด้วยนะแม็กสำหรับเลนล่าง
เออบัดบาด
อันนี้เร็วไป เร็วไป
เอ้ยไม่ใช่เฟิร์สบัตต้องบาดลัด
เฮ้ยเรามีตัวเทพด้วยเว้ยชายชายบัตรลัดเรามี
ใช่ป่าวะ
Keeper of the Forest เดี๋ยวกูเอาลูกกูไปป่วนได้
โอ้โห
ช้าง มีแต่ความแข็งนะฮะ
อ๋อช้างไม่ฟาร์มคิปเปอร์มันฟาร์ม
เอาไงดีวะเอาลูกกูไปป่วนมันดีไหม
ก็ดีนะ
เอาเลยไหม
ไม่ทันละ
รู้สึกทำไมฟินมันยิงกูแรงๆวะ
มันเอาสแตทมา แรงอยู่แล้ว
เจ็บตัวนะฮะ ผมไม่ใช่เฮียคือเจ็บตัวนะฮะเอาไปลูกพ่อไป แต่แต่ ดูสิต้นไม้ฟางฝูงไหนสวัสดีครับต้นไม้ Keeper of the Forest ตุ๊กติ๊ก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  แง่งงแง่งงแง่งง เออ ท่าทางจะยากว่ะ Keeper ได้ฟาร์ม
เวลสี่ก่อนเป็นเนี่ยเจอกูเลย โอ้ย กูจะยิงมันหลอกมันสวนกูเจ็บเจ็บ
โอ้ย มันเจ็บจังวะ
อะไรมันหายไปวะ
Keeper ฟาร์มป่า ดุกดิกดุกดิกดุกดิก
แฮกรีไปแล้วเนี่ยมึงอะ
ไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่ได้โดนกด
ถามเฉยจะออกหรือเปล่า
ลงมาอยู่เองไหมสัตว์
มึงจะออกหรือเปล่าล่ะเรียกกูจะได้ออก
เอาก่อยก่อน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 
ออกเลย ออก
แอลูกตายแต่ส่งไปต่อ เอ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา
เอาปีมาหนึ่งมานาพอไหมเนี่ย
โทษทีเพื่อนกูกำลังยุ่งอยู่ ฟิตฟิต
เรามันส่งไปแล้วอัด ลูกมึงตายมันได้เวลเปล่า
ไม่แน่ใจว่ะ แต่มันได้ไม่เยอะหรอก เปิดได้ก็คิวได้อะ
รอคลิปชน เซฟเซฟกูบอกเลย
มีแค่นี้วะ
แม่งไม่มาล่าคลิปให้กูเลยจริงๆนะเนี่ย
โทษทีเต้หมด เยสได้เว้ย โอเคกูผวนต้นไม้ต่อนะ
<laughs> ความสุขของมึงแล้ว
ไม่ดูแมปเลยไอ้เหี้ย ติ๊กบอกเอง
สวัสดีต้นไม้ฮะ
มาช่วยกูหน่อย
หึ มีพอป่าวะ
ไม่พอเนี่ยพอแล้วเนี่ย
ตอนนี้มีทั้งลูกมีทั้งสโลว์มีทั้งที่อะไรหมดเลย
เดี๋ยวยาก
ถ้าเปิดได้นะ
รอหน้าบ้านเราได้ไหม
ต้องเข้าแล้วล่ะ ชิบหายละ
เพื่ออะไรอ่ะ งงมานึกว่าช่วยอะไรกูได้วะ
เคเพื่อนจะได้ป้อมบนละ เดี๋ยวไปปวดต้นไม้กัน
เดี๋ยวลงไปช่วยรอก่อน อัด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 เป็นมาหามึงแล้ว
จ้า
ลูกมึงนี่กวนตีนว่ะวิ่งขวางต้นไม้ด้วยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้ลูกกูตาย
ลงมาเหอะวาร์ปลงมาเลยเหอะ
โอเคเดี๋ยวกูไปแป๊บนึง
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
วาร์ปลงนี่เลย มึงบอกว่าโตกูมันอยู่คนเดียวไม่ไหวไม่ใช่เลนกลาง
กำลังไปสักครู่
Normal เนี่ยไม่ได้หรอก
เออก็โตมันช่วยอะไรกูไม่ได้อะ
กำลังไปดันฮะสักครู่เด้อ รองเท้ายังไม่มีตัวกู
หกแล้วเนี่ยมาเนี่ยได้ค่าเลย
กาดิตายนะฮะ
รวบโดนก็ตายอ่ะ
มาแล้วจ้า
เอาว่า
เออรวบไปโดน
ไม่ตายกวนตีซ้ำนะ โอ้ยเฮีย ฟินอีกแล้วเหรอ เจอมึงอีกแล้วเหรอฟิน ถอยถอยถอยเพื่อนถอย
พ่อมาข้างหลังกู
บายแล้ว โอ้ยอย่ายุ่งกับกู อ่ะครับบายครับบาย สุดยอด มั่วมากจนกูไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมั่ง
<laughs> ตีให้ป้อมตีอ้าวทำไมทำตัวเงี้ยเพื่อน ที่ไหน ได้งี้ลูกงี้ลูกเอาดีกว่า
ให้คีปตี คีปอย่าเพิ่งตายขอกูดูดก่อน ไปไปหาต้นไม้ลูกไปไปโผล่ต้นไม้ ไม่เจอ ต้นไม้มาแล้วต้นไม้มาแล้ว เอาอะไรวะ กำลังไปอยู่จ้า อุ้ยเฮียได้ด้วยเว้ย เอาป้อมไหมหรือไง
นั่น
มึงก็ติ๊กว่าต้องเอาป้อมนี้คือกูก็จะเอาป้อมนี้สิ กี่ร่างนั้นสู้กันอยู่
ไอ้ฟิงเว้ย
เอาสิครับมา Hell's of New World กูพลาดละ ไหนก่อนตายกูขอลูกกูอยู่กันแล้วกัน เอ้ายังไม่ตายเหรอ
ได้
What the fuck นึกว่าตายแล้วเนี่ยกด skill ไปแบบเออกะไม่ได้ control ตัวเองเลยเนี่ย
เก้าวิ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 ดีมานาน อ๋อคุณเป็นแต่ลูก
เออคุมแต่ลูกแบบเอ้ยเฮียกูคิดว่าเออกูตายแน่แล้วแหละก็เลยไม่ได้คุมอ่ะ อ่าเฮียปรากฏว่ายังรอดอยู่เฉย
อ่ะโอเคละ
เอาแม็กเชียแล้ว
อ้าวเหี้ย
เพื่อนเพื่อนไปไหนเพื่อน
โอเคได้อยู่ได้อยู่ กูตายละลาก่อย เฮ้ยไม่ตายไว้แปลก
โอ้ย
โอ้ยเฮียเฮียต้นไม้ต้นไม้ อ่ามึง wind walk ไม่ได้แล้วไงอ่ะ
ตีแม่งตีแม่ง
เออ wind walk ไม่ได้แล้วไงอ่ะ กด control ผิดไอ้เฮีย control ลูกอยู่ โอ้ยลูกกูตีป้อมไม่ได้กูไม่อยู่
จริงเหรอ
เออกูไม่อยู่มันลูกตีป้อมไม่ได้ กลับก่อนก็ได้ผมไม่อยู่ เชี่ยเอ้ยโลฮิวแล้วกัน
ได้แอคทีฟแล้ว
สุดยอดแม็กเมื่อกี้แบบ control ลูกเพลินลืม control ตัวเองเฮียวิ่งเข้าไปในป้อม สวยสวย
ไม่งั้นไป
กูชอบ crowd control แบบว่า control หลายๆตัว
เอ้ยพกหวาดฟ้าด้วยนะ
เดี๋ยวกูพกเอง
โอ้ ย กูได้ของเหอะตอนนี้ damage กูทั้งนั้นนะตอนเนี้ย
ออกอะไรวะ มาละ อะไรของมึงเนี่ยโซ มึงจะไปจุดๆที่อะไรของมึงวะมึง skill ไม่โดนนี่
ไปดันบนนู่น
อาจจะบนเหรอ
ไม่เอากลางก็ได้เอาบาแหลกแม่ง
โอเค
แม่แม่นเว้ย
อ้าวไอสัตว์ เหลี่ยมเยอะอีกไอ้เหี้ย
<laughs> กูก็มี
ซวยเลย
หาไม่เจอเมียนเมื่อกี้
เหลี่ยมเยอะนักไอ้เหี้ย
มันไม่มีตัวเปิดอ่ะเราต้องไป
นี่ไงแม็กเปิดแล้ว
ได้
เฮลซอฟนิเวิร์สนะ กูตาย
ไม่พอเว้ย
เอาป้อมให้หน่อย สุดยอดเพื่อน เอาแบล็กให้หน่อยค่ะ
ครับผมพยายามด้วย ถ้ามันไม่คอนก่อน
มึงดูด้วยว่าตัวที่อยู่ตรงเนี้ยสองตัวเนี้ยคือตัวอะไร
<laughs> มันไม่มี damage
มึงมี double นะแม็กมึงมี double เลยนะเว้ย
มันไม่มีความเร็วในการโจมตี
<laughs> มีแต่ skill เพื่อน
มองอมงเอามงอีกทีดิ เออดีเจริญพรแม็กมึงมงให้เพื่อนทีดิ
อ่ะ
ป้อมมันรีเลือดมึงตีป้อมให้กูก่อนเออ
ไปแล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อน
เราลาก่อนแม็กคาถาถีบไหมล่ะ
ไปแล้ว
เอาวิ่ง กูลืมเลย
ไอ้เหี้ยตกใจสัตว์
กำลังไปครับกำลังไป
เหี้ยแน่
แบบกันไว้ไงกันไว้ไง
ไม่มึงยิงอะไรกูตกใจ
อ่ะไป
โอเคตอนนี้โลฮิวมาแล้ว เอ้ยมึงอย่าเข้าไปงี้ดิ นั่นไง ไอ้เฮียถึงจะได้เปรียบแต่แต่ก็อย่าประมาทนะ
กำลังไปเพื่อนกำลังวิ่งไป
กลับบ้านดีกว่า
เจริญพร มาว่ะต้นไม้
อ๋อ เอากำลังไปเพื่อนกำลังไป
เอาไงไหมโก
กูซื้อหวานมาแล้วเนี่ย ชิบหายแล้วเพื่อน
ไม่โดน
อ้าวเฮลซอฟนิวเวิร์ดก็ได้วะ
อือกูไม่ตายหรอก ตายตายจริงว่ะเพื่อนแปดศูนย์กูไปแล้ว
โทษทีกูตายเลย โอ้ยกู
ไม่น่าเลย
ไม่น่าเลย
เอามาวิ่งวิ่งห้าเดี๋ยววิ่งห้าเดี๋ยวมาเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมป้อมเน้นป้อมเน้นป้อม
เน้นป้อมเน้นป้อม โกล่ะอุซูกะ ตายฮะ โอเคโอเค กูเข้าใจแล้ว เดี๋ยววิ่งห้าแล้วกันกูพลาดเองเมื่อกี้เข้าป่าจะไปดันเฉยๆไง
ก็มี ก็มีก็คือซาตู่นะพวกโดนไม่ไงติกูมานะหายหมดนี่
พวกมึงอะไปทำเหี้ยอะไรกันอยู่ตรงนั้นล่ะ
ช่วยอาร์ตไง
ไม่คือจะไปดันในป่าไงแล้วมันวิ่งมาห้าตัวพอดี จะแบบจะเช็คป่าไงซอกแซกเข้าไป
กี้กูไม่ได้อยู่ข้างล่างกูไม่ได้นั่นไงกูรอดาวาร์ปฮาวาร์ปอยู่
เชี่ย
กูไม่ได้ขึ้น
เพลินไปหน่อย อ่ะดันใหม่ดันใหม่ ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ถือว่าเสียเปรียบ
เอาล่างไหมล่ะถ้างั้นอ่ะ
โอนนั่นแหละ
กูว้าร์ปขึ้นมาบนแล้วกูวิ่งลงล่างมานะ
เออเดี๋ยวกูค่อยวาร์ปขึ้นไปข้างบน
วาร์ปด้วยอาร์ตอะ
ไม่มีวาร์ป
วาร์ปลูกมันอะได้สุดดีสุด
วาร์ป
วาร์ปวาร์ปลงลูกได้วาร์ปลงลูกได้แต่แบบหมายถึงกูไม่ได้ซื้อวาร์ปไว้เผื่อลงไปล่าง
ไม่ใช่ไอไอไอแม็กมันซื้อพาวาร์ปมา
พอวะ
เออกูเห็นแล้ว
ข้างบนดีกว่าเพื่อนมึงจะไปไหนกันนะ
ข้างบนไงสัตว์
ทีมทีมทีม
มาดันบนกันเถอะ
โอ้โห
มันมีหวาดหัวมันมีหวาด
ชิบหายแล้วพลาดหนักมาก
หนักมากเลยล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้หนักอย่างที่อยากไม่ได้หนักแบบมากขนาดนั้นแต่ก็พอได้อยู่
ไปก่อนนะเดี๋ยวเขาโดนกู
คุณจะเข้าไปลึกทำไมผมเล่นสายดัน
เออเข้าไปเพื่อเข้าไปตรงไหนลึกกูก็ไม่ช่วยหรอก
ไม่ต้องพิมพ์จุดๆหรอกครับคุณพูดมาเลยก็ได้คุณพิมพ์ตรงๆมาเลยก็ได้คุณต้องการอะไรอ่ะแต่คือผมเล่นสายดันไงเฮียหนักมากใจมากเพื่อนจะคิวกลัวยากหน่อยนะ
เป็นไหม
ลึกไป
ไม่ได้อยู่ด้วยนะเพื่อน
จ้าได้บาแลกแล้ว
เพราะว่ากูอยู่ มาดันตา
โอ้ยเฮียเฮียเฮียหนักมากมาก่อนตายขอเฮลซอฟนิวเวิร์ดไปทิ้งไปเดี๋ยวไปล่างก็ได้
โอ้ไม่วิ่ง
ไปไปล่างไปล่างไปล่างไปต้องต้องได้เวลาที่ต้องไปล่างจริงนะ
มามา
กูจะไปแบ็ควิ่งไปล่างเลยดิ
ไหน
ลงทุนไหม
โยมมีอะไรกูก็ติดเฮดวิ่งอย่างเดียว
เอาล่ะไปล่างแล้วครับ
อ้าวโทษ
เร็วๆมันไม่มีทิป
กูต้องวิ่งประมาณเจ็ดโยชน์กว่าจะถึงเนี่ยเฮ้ยระวังนะต้นไม้เข้าไปในป่านะเขียวๆอ่ะมีหวานป่ะ
นี่อยู่บนเขาเนี่ย
อ้าวเคลียร์ละ
มาดันล่ามึงไปโซโล่ จริง
อะไรของมึงวะ อ่าเร็ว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  Hells of New World motherfucker โทษหน่อยนะเพื่อน มึงรอดไว้เก่งมาก ตีมาลูกพ่อ ช่างหัวแม่ง ป้อมอะไรวะ เชี่ยเชี่ยเชี่ยป้อมไหมเพื่อนป้อมไหมเพื่อน
เอ๊ะ
ลูกมึงตีเหรอ
ทำลายโลกกู
ผมไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะฮะตอนนี้กำลังเอาป้อมอย่างเมามัน
ออกดุกดิกมา
เออเดี๋ยวกูออกมังชิ้นหน้ากัน ตอนนี้ได้กันเวทหมู่แล้ว โหมึงสะท้อนเลยเหรอวะช้าง
ตอนกูไง
มึงถามกูดิกูสนใจมึงไหมก็ไม่ไง มึงก็มาตีกูอยู่นั่นน่ะ อ่ะถ้ามึงอยากจะอยู่เงี้ยโอ้ยสัตว์เอ้ย แม่งวิ่งทะลุลูกไปหมดเลย
อ่ะตัดไปแล้ว
อ่ะห้าสิบชาร์จละระเบิดเลยก็ได้อ่ะ บาชีโบว่า นะฮะวิ่งนะฮะ แล้วมึงจะแยกกูทำไมนี่ เย็ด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 อย่าเพิ่งตายดิกูอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายติดลูก นะฮะสายดันนะฮะปกติ นี่มันมีสามคนมาเล่นได้เล่นกันสองคนบางทีแม่งไม่ชนะ
ดูเวลาก่อนประมาณอีกสักอีกสักชาติมั้ง
แหมมันต้องมีกูที่เล่น เลนไง
อืมแต่มันต้องมีคนเลนคนหนึ่งเพราะว่าเล่นดันมาสองคนละมันต้องแยกเลนมันยืนสามไม่ได้
ดันกันสองคนแล้วกูต้องคุมเลน
ฮาเลยนะฮะ